แต่ดีใจที่ลือหายขาดแต่มีความสุขที่ลือไม่ต้องตาย
ขอบคุณมากนะครับเตี่ย
เราจะกลับเมืองไทย เตี่ยรักเมืองไทย เตี่ยอยากตายที่เมืองไทย แล้วมีลืออยู่ไกลๆตอนที่เตี่ยตาย
เตี่ยพูดเรื่องความตายอีกแล้วนะครับ
คนเราก็ต้องตายเมื่อถึงวัยและเวลาอันควร
ครับ
เตี่ยถามเรื่องจริงๆหรือมีอะไรในใจใช่ไหม
ไม่มีครับ
อืม อย่าโกหกคนแก่วัยแปดสิบกว่าเลย เห็นหรือกอดตุ๊กตาเน่าๆตัวหนึ่ง ของใครกัน สักวันหนึ่ง หรือจะต้องมีความสุขกับเจ้าของตุ๊กตาตัวนั้น เชื่อเตี่ยสิ
ผมก็หวังว่าอย่างนั้นครับเตี่ย
จะถึงสงกรานต์แล้วพ่อเราจะพาเราไปเที่ยวกรุงเทพ
พ่อฉันจะพาไปเที่ยวปีนัง
พ่อฉันจะพาฉันไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่เชียงใหม่ด้วย อ้าวแล้วลุริยาล่ะพ่อเธอจะพาไปไหน
พ่อมันมีซะที่ไหนล่ะ พ่อมันหนีไปมีเมียใหม่พ่อมันไม่เอาไหน
อย่ามาว่าพ่อเรานะเย็น
ทำไมจะว่าสมหน้าไม่มีพ่อพาไปเที่ยว ไอเด็กบ้า
อย่ามาว่าพ่อฉันอีกจำเอาไว้
ทำไมจะว่ายังไงพ่อแกก็ไม่มีทางกลับมาหาแกอีกจำไว้ ไปเว้ย
ไผ่ เป็นอะไรลูก
หนูอยากรู้ว่าพ่อลอยอยู่ที่ไหน ทำไมไม่กลับมาสักทีจ๊ะ
พ่อลอยจะต้องกลับมาจ้ะ
ไผ่อยากไปตามหาพ่อลอยจ้ะ
นี่ ไม่ต้องไปตามหาพ่อลอยหรอกลูก พ่อต้องกลับมา
นี่แปดปีแล้วนะจ๊ะแม่กำไร พ่อลอยยังไม่กลับมาเลย
ฟังแม่นะ ไม่มีพ่อคนไหน รักลูกเท่าพ่อลอยอีกแล้วนะจ๊ะ ที่นาที่นี่ บ้านหลังเนี้ย พ่อลอยเขาก็ทำให้ลูก
แปลว่าพ่อลอยจะไปหาอะไรมาให้ไผ่อีกเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ไผ่ไม่ต้องการ ไผ่ต้องการพ่อลอย อยากกอดพ่อลอย อยากให้ทุกคนรู้ว่าพ่อของไผ่คือพ่อลอย
เธออาจเป็นฟ้าล่องลอยคอยลิขิต